จม จม อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยสู้จัง สวิง นี่อุ้ยสู้สู้
โอ้เรือไป
เหลือไปเหลือไปสวิงอะสวิงอะสวิงอะ
สวัสดีค่ะ พบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติค่ะ ตอนนี้ปันก็นั่งในเรือนะคะ มาตกปลาค่ะ วันนี้ก็มากับแม่สองคนนะคะ แม่อยู่ข้างๆ วันนี้ก็มีเวลาแค่ครึ่งวันบ่ายนะคะ เพราะว่าครึ่งวันเช้าเนี่ยไปทำงาน เสร็จแล้วก็เอาเวลาว่างอีกครึ่งวันเนี่ยมาตกปลา <laughs> เอาไปพูดไปพูดมาไม่ค่อยบ้าตกปลาเท่าไหร่เลยนะคะ ครึ่งวันยังจะมาอีก เดี๋ยวก็เราชมกันค่ะว่าครึ่งวันเนี่ยเราจะได้ปลาสักกี่ตัว
เอาให้ได้ก่อนเถอะจะได้ปลาหรือเปล่า
<laughs> อันนี้แดดแรงนะคะ ปันก็เลยใส่แว่นเพื่อมองทุ่นไม่งั้นมันจะมองทุ่นไม่เห็น แล้วลมมันก็แรงไง เวลาลมพัดมาเนี่ยมันมองอะไรไม่เห็นเลยนะคะ ก็เลยใช้แว่นช่วย
ปลาก็เริ่มตอดแล้วนะครับ เป็นทุ่นสีส้มมันอะ
ตอดแต่ว่ามันตอดแบบไม่เหมือนตัวใหญ่อะนะ เป็นถ้าตัวเล็กกับตัวใหญ่ตอดอะมันจะดูแบบ มันจะดูรู้เลยอะถ้าตัวใหญ่อะมันจะไม่ระแวงมันจะจมไปเลย แต่ถ้าตัวเล็กอะตึ๊บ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 มันไม่จม
อันนี้ก็เงียบไปแล้ว
นี่ก็เงียบไปแล้ว ถ้ามันไม่กินเราต้องย้ายแล้วนะ เพราะว่าเรามีเวลาไม่เยอะ
ปลาตอดปลาตอด อุ้ยไม่ทัน
ทุกคน
เอาไหม
ดูปลาต่อต้นไม้ดิ แล้วพอปันเห็นปลาต่อต้นไม้อะปันก็เลยโยนไป แต่มันไม่กิน
โหมันสตาร์ทตึ๊บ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 เลย อุ้ยมาแล้ว
โอ้
อุ้ย
ย
เดี๋ยว มาแล้วนะครับตัวแรก size mini มากเลย
ที่เราเห็นมันตอดไม้ไซส์นี้หรือเปล่า ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
คิดเหมือนกันไหมมี
ไซส์เล็กอะ
เอาไว้ก่อน เอาไปก่อนใช้ได้
เป็นตัวประกันไว้ก่อนนะครับ
มาปุ๊บจมปั๊บเลย
เมื่อกี้นี้ไปอยู่ข้างหน้า ไปอยู่ข้างหน้ามันไม่ต่อนะครับ เราลมแรงเราเลยเข้ามาอยู่ข้างๆตลิ่งนิดนึง
ต้องย้ายที่
ย้ายที่มาแล้วก็ตอดเลยนะครับ โดนตัวเล็ก มันก็ไม่เล็กแล้วครับไซส์ก็ใช้ได้อยู่ มาแล้ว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 เฮ้ย
เป็นไงต่อเหมือนตัวเล็กใช่ที่ไหน
เฮ้ยไม่ใช่ตัวเล็ก
ไม่เล็กนะคะ
เฮ้ยมันจะหลุดแล้วนิดเดียวเองนะ
โอเคโอเค
เออ
โหย
ตัวที่สองของปันปันนะครับ
กินเหมือนตัวเล็ก อุ้ยขี้แตก
ใส่สวิงไว้ก่อน
ใส่สวิงกัน ตัวที่สองโอเค
เอากระเด็น
จะจมก็ไม่จมทำไมทำแบบนี้
อุ้ยโอ้โหจมโอ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
รู้แล้ว โอ้ปลาฉลาดตัวใหญ่มาก
ใช้ได้เลยตัวใหญ่ตัวเนี้ย
เฮ้ยเรือไป
เหลือไหล
เรือไปเรือไป
เหลือไหล โอเคโอเคครับเดี๋ยวมัดเรือก่อน จมจมอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยสู้จัง สวิง โอ้
โอ้โห
โหมันดึงไปทางนู้นเลย
ขนาดนั้น
เฮ้ยมันแรงเยอะจัง
ปลาเลย
ปลานิลนี่แหละมันเริ่มเลยเริ่มเลย ใส่สิดึงมา ก็จะได้ทุลักทุเลมากครับ
สู้ยังกับปลาช่อน โห ไฟมันใหญ่นี่เองอุ้ย
อุ้ยจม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 อีกคันส้มจม มาด้วยกันเปล่า เดี๋ยว จมจมจม มาด้วยกันมาด้วยกัน
ทุลักทุเล เจอ
โอเคเดี๋ยวกล้องจับให้ก่อน ครับ
หลังจากที่เราก็ขยับพื้นที่มาหน่อยหนึ่ง มัดเรืออะไรยังไม่เสร็จเลยปลาก็กิน
ป่าเข้า ไม่พอลมก็แรง บอกได้เลยว่าทุลักทุเลครับวันนี้ ดูดิโหไซส์ใหญ่เฮ้ยจับดีๆดูมันจับไม่แน่นเลย
ดีแล้ว
เสียวะ
แต่ก็กลัวหลุดเพราะว่าปันชอบทำปลาหลุด
เออ เนี่ยพลุงพลังมากครับดูครับ มันก็จะประมาณนี้ เออเข้าสวิงไปแล้วหนึ่งตัว ตัวหนึ่งนะครับ
โอ้คนละไซส์กันเลย
ตัวไซส์ก็ปลานิลนะ
เออใช้ได้ เหนื่อยมาก <laughs>
เอาอุ้ยโอ้โหลากขึ้นมาลากขึ้นมา โอ้โห แอบจม
จมไปเลย เฟี้ยงปุ๊บจมไปเลย
พอปันปันเฟี้ยงปันปันก็ไม่ได้ดูคันที่เฟี้ยงนะครับเขาไปดูคันอื่น
เพราะว่าใช้หลายคันไง
ใช่แล้ว พอไปดูอีกทีอ้าวทุ่นจมไปแล้วมันลากไปแล้ว
จอ นี่ก็ถือว่าน่าจะโดนบองมันนะคะมันก็เลยเข้า
ใช่
ก็เลยไม่ต้องย้ายไปย้ายมาแต่ถ้าไม่โดนนี่พายเรือไปเถอะ
อะไร อู้มาอีกตัวครับมาอีกตัวแล้ว ได้แล้วครับ
เผลอแป๊บเดียวอะ
โอ้ยไอ้คันนึงตอด
ข้างใน
ไอ้คันส้มเล็กๆอะส้มจิ๋วอะ
เหรอ
เออมันตึ๊บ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 
แป๊บนึงรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงยังไม่ตก
หรือปลาตัวเล็กมันมากวนหรือเปล่าไม่รู้
ว่า ใช่เปล่าเธอ
ไม่ใช่อะ
หลอนหรือเปล่าอย่าพาหลอนดิ จุดนี้เงียบแล้วนะคะปันก็เลยจะไปหาที่ใหม่ตกค่ะลองไปจุดอื่นเพราะปันเห็นปลาต่อต้นไม้แล้วปันคิดว่าปลาต่อต้นไม้ส่วนมากมันจะไม่กินเบ็ดหรอ คิดเหมือนกันไหม
อะไรนะ
ปลาที่ต่อต้นไม้อ่ะส่วนมากมันจะไม่กินเบ็ดหรอ ฮะ มันกินเบ็ดไหม
ไม่รู้แต่ว่าย่อน
มันกินแต่ต้นไม้แต่มันไม่กินเบ็ดอ่ะ
พอเห็นย่อนไปเห็นปันปันย่อนไปมันก็ไม่กินนี่
มันไม่กินไง เดี๋ยวเราต้องซื้อใหม่เดี๋ยวเราจะไปหาที่ตกปลาใหม่ดีกว่าเผื่อเข้า
เฮ้ยทุ่นนอนนะ เออทุ่น
โอ้ตะเพียน
ถึงว่าทุ่นนอน
นี่ไซส์สวยทุ่นหนอเพราะอะไรรู้ไหมมันเอาไปไม่ได้
มันอม อ๋อมันอมเหยื่อ
แล้วมันก็ออมไว้ใช่ กินนานเลยอ่ะ กินลึกด้วย
ก็มันนอนนานแล้วไง ทุ่นมันนอนนานแล้ว
ตามจริงจะดึงนานแล้วนะเดี๋ยวถ้าหลุดขึ้นมาเดี๋ยวโดนด่า
จมจม
ทุ่นหาย
จมเออเออจมจมมันอม
อุ้ย โอ้ย
เอายังไม่ถึงคือไม่ถึงไม่หมดฟิวแล้ว เอาจับเชือกสิ
<laughs>
ยก
โอ้
ยกอยู่นั่นแหละยกอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยว ไปเฟ่ไปนู่นแล้วปลามากินตรงนี้เองอุ้ย
อ้าว ทุน
ไม้หัก
อ้าว สมอเรือหลุด เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอมัดเรือก่อนเรือไหลแล้ว นี่อุ้ยสู้
โอ้เรือไป
เรือไปสวิงอะสวิงอะสวิงอะ อ๋อเมื่อกี้บอกปลาไปกิน โอ้โหหลุดพอดี
ดีเลยแหละ โอ
เข้าสวิงพ้อดีเลย
โห
เกือบเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้สายใหญ่เข้ามา
ใช้ใหญ่เข้ามา
แต่ว่า หลุดพอดี
แต่ว่า หลุดพอดีเลย ดีนะใช้เจ้าวิ่งอ่ะ
ใช่ กำลังคุยกับแม่เลยว่าปลาไม่กิน ใส่ถุงมือครับใส่ถุงมือ
นี่
โอ้โหตัวอ้วนสายใหญ่เพิ่งมาตัวแรกนะเนี่ย
ไซส์ใหญ่
ครึ่งวันจนจะเย็นแล้วนะครับ ที่ปันปันบอกว่ามาครึ่งวันนะตอนนี้ก็ปลาไป
4 โมง
4 โมงนะครับ4 โมงเย็นแล้ว ตัวใหญ่ไซส์อย่างเงี้ย
เมื่ อกี้มันหลอกพวกเราเว้ยมันไปต่อคันนั้นแต่มันมากินคันนี้
อ๋อ มันหลอกฮะ
ใช่
ยังดีที่ได้ไม่เฮ้ยมันไม่หลอกมันยังตอดมันตอด
จริงเหรอ
ไอ้สีเหลืองมันตอดตึ๊บๆเห็นไหม มันลากไปน่ะ ดูดิดูดิ แต่มันไม่ดึงอ่ะ มันอาจจะหลอกจริงๆก็ได้ โอ้ยจมสวยชัดอุ้ย
มันกินหมดแล้ว <laughs>
ใช่เปล่า
เราดึงช้ามันกินหมดแล้ว
หมดเลย โอ้ลมแรงจัด มองยาก อันไหนลมอันไหนตอด จะรู้อีกทีก็ตอนทุ่นจมไปแล้ว
นี่นะคะฝีมือปันปันโดยใช้เวลาตกปลาแค่ครึ่งวันนะคะประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ นี่ไซส์ใหญ่เมื่อกี้ก่อนกลับบ้านนะคะเข้าไปตัวอีกตัวหนึ่งนี่ไซส์ใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะได้ถึงโล ที่เหลือก็ไซส์เล็กไซส์น้อยนะคะตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ถ้าใครดูแล้วชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะคะและอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ